เอาผมเตรียม
แม่ เขาถ่ายคลิปอยู่ มึงเด้อ
ก็อยู่สี่คนไงแม่
วันนี้เราหนาวเราไม่ยืนกอดข่อย ก็ข่อยเป็น
อย่าง
ก็ ของผู้ฝ่ายว่ามันนิ่งจอหน่อยเออเอาขอกันทาบตาม
กอดไป อีฝ่ายกับบังเพิ่นเหมิดเด้
เขายืนกอดข่อย ไปใจบ่ได้แม่
มื่อนี้จะก่อนล่ำสาว มื่อนี้จะก่อนล่ำ เออ
วันนี้สามนะ
จะดีเพิ่นเก่งเนี่ยมันทางแชทมาเองเลย
ว่า
<laughs>
วันนี้หนูร้องกี่เพลงคะพี่ปอบอก
สาม ไม่นั่งทางมาเลยหนูลองเพลงนั้นเพลงนี้ฝึกเอาไว้หลายๆนะลูกเด้อ ไปลองเลยช่วงเช็คเศร้านะแม่จะฟังเอง อ่า
พี่หลานระวังน้อง
ไปไหนครับไปไหนครับ ร้องเลยทุกวันร้องไปเลย check sound เดี๋ยวแม่จะฟังเอง ค่ะ
เพลงยังแน่ลูก
ฮะ แม่หยัง
อันเปลี่ยนก่อนใจให้ลาเนี่ยจ้ะ
ฉันเปลี่ยนแล้ว
บ่อัน ตอนนั้นเอาบังไฟออกแบบถาวรเลยไหมเอาก่อนขอเป็นแห้งใจใจตอนนั้นเป็นย่าย
แต่แม่มันกลับมาบอกตลอด
มือนก่อน เออ มือนี่ลงไปแล้ว ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้ ไม่มีสีสะเกตค่ะ
เขาแต่งตัวมาแล้วจะมาไม่ไปไหน
ไปหยัง
คนเล่าวเขามาถามเบิ่งมือนี่โชว์นี้โชว์เดียวโชว์ศิลปินที่สวยหวาน
เบิ้งหยังโชว์หยัง โชว์อะไร <laughs> ใครเบิ่งกัน ไป ตามขออนุญาตนะคะ เขาตัดโชว์ออกแล้ว
มาตายมาตายเขาเก็บของมาแล้วค่ะ เขาเก็บไม่มาแล้วค่ะ
อีเธอเก็บตัดโชว์ออกแล้ว
ไม่มีค่ะพวกแต่งตัวข้างในก็เสร็จแล้วค่ะ
วันนี้สคริปต์มันยาวก็เลยตัดออก
ยังไงก็ไม่ได้ค่ะ จะโยนลงโขงเลยนี่
<laughs> เขาไม่ได้ เก็บเขาตัดออกแล้ววันนี้สคริปต์เยอะ
ไม่ได้ค่ะมันจะมาคิดตะกี้ตามเกาหมู่บ้านนี่ไม่มีใครมา รับเชิญ
<laughs> ไอ้สาวหอมแต่งโตก่อน เมื่อกี้ถือแกงยังมืออยู่เดี๋ยวก่อน
หยุดค่ะ
คู่ไก่กันมาแล้วนะคะ
น่ารักจังเลยพี่วัดก็น่ารักจังเลย
ใส่บาท เปล่ายางมันบางกล้อง เปล่ายางมันบางกล้องเปล่ายาง เปล่ายางมันบางกล้อง <laughs> ถือบาทออกไปน้ำเขา
อันไปไหวคนหนอจนเฒ่า
<laughs> ได้ได้ ได้ <laughs> ได้สิวดลได้เจอแม่ ประกวดแดนเซอร์ก่อน อย่ามายิ้มแบบนั้น
กลับแล้วบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะ
นี่มีงานต่อ อยู่เลย ไม่เจอกันนานนะ
เฮ้ย หยุด
เขาก่อนนี่เขาหอมอีกค่ะ ไม่เริ่มก่อนค่ะวันนี้สวย
เขาก็กอดกูก่อนด้วยกัน
ไอ้เขาเรียกว่ามันแม่
ไม่หาถือบาทแล้วก็ขึ้นไปเพราะตองว่า หอยมือหอยเอกคือหยาแท้ <laughs> มือพระเอกคือหยาแท้ <laughs> ไปมันหมานล่ะไปมันหมาน อีแป้ง มาขืนอาซาร่าจากมือนะแป้ง
ร่างใจอยู่เนี่ย
เออไม่ประสันเบาซื้อผิดอีไม่มารับเปลือนให้แม่นะลูก
ได้ค่ะ
มารับอาซาร่าจากมือแน่ได้ปะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อีหนีหนึ่งนี่
เนี่ย
เมื่อคืนศรีสะเกษเลย
เนี่ย คนที่สะเกต
สู้ว่างงาน
ไม่ได้ว่างเลยเนี่ย
ช่วงนี้สู้ว่าง3-4เพลงเนี่ย เมื่อคืนศรีสะเกษเลยแต่งหน้าเลย
มาสีสะเกตยัง
<laughs> มาคืนเชิญ
โอ้ยมันหอดก่อน
ฮะ
หายยะโสมันหอดก่อน
แย่มาอะไร เด้อมาเลยล่ะเด้อล่ะเด้อ
รู้ที่ไปออดิชั่นอยู่เดี๋ยวนี้
ออดิชั่นอีหยังอีก
เอาก็เขาว่าออดิชั่นวงสองแม่ ให้ไปบ่
หาเมฟซี่เบิ่งเพื่อนไหนไปบ่ อย่ามายิ้มจังซี่แม่จะละลาย
โอ้ย
แม่ จะมายิ้มหวานจังซี่ เออ
เดี๋ยวหนูสิดุดไปหน้าหาดก่อนไปทายน้อง
ไปลูกหลาไปไประวังในเด้อระวังเพิ่นน้ำระวัง ระวังผู้เฒ่าผู้
ไปทางไหนล่ะ
ไปออกไปทางนี้ระวังผู้เฒ่าน้ำเหยียบผู้เฒ่าเด้อลูกไปพากันไปลูกไป
มุดไปทางไหนอ่ะ
นี่ประตูออกทางกุ่นหญิง
อ๋อมุดไปนี่เด้
ว่าสันสุก็ออกไปล็อกนี่
นอกนี่ดีกว่า
หน้าตู้แม่อะไรอ้อมไปแม่ ไปหน้าตู้ไงมันมีที่มุดออกอยู่ ไปเนี่ยหน้าตู้แล้วก็เลี้ยวนะไป
เขารอขึ้นพอพี่ฮักแพงนะ
เขาตัดออกแล้ว
เขาพร้อมสิโอ้ย ก็โยนเจ้าริมลง
เป็นอย่าง
ตามกูจะมาขายยังเดียว
เป็นอย่าง
หันไปได้ปอกเราถามหาแล้วแล้วลูกโผล่กู
เป็นอย่างคือจะเอาฉันลง
ปฏิขาเจ้า
ใส่ยังสี่ล่ะมือนั่นได้ใส่ผมจนแล้วล่ะมือนั่นกันจังสี่ล่ะ มายุ่งเทพ <laughs> มือนั่นกันจังสี่ล่ะ
มันอยู่ในเป็นภาคอีสานแม่มันสอดแจ้งซุมือมันต้องมีโชว์นี้ ผมกะลีดไปเลย
พี่ปอเคยเห็นชุดตุ๊จีนไหม
ไหน
ชุดดีเจใส่อ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชุดโอ๊ยบัตโตเอาไม่เห็นจังหวะสุดแบบนี้
สวัสดีครับพบกับศิลปิน อีกหนึ่งวันแรกของไทยสาวน้อยแพงครับเอาโอแพงสิเป็นไทยครับ
น้องเตรียมขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องรอขึ้นนะคะ มันหมานได้ลูกเด้อ
เอาไปเยอะใส่ป๊อปแปม
แหลมกลับมาแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ อย่าข้ามโฆษณาค่ะ ขอบคุณค่ะ